ก็ไม่รู้ หลับคา คาจอเลยเมื่อคืนนี่ รู้สึกขึ้นมาตีสี่ นาฬิกาปลุก นาฬิกาปลุกตีสี่ลุกไปทำงาน ก็เลยมาตั้งบ้านไว้ ตั้งบ้านแล้วพารวย อ่า ตั้งทิ้งเอาไว้ เปิดเพลง น้องนิ่งน้องนิ่งน้องนิ่ง <chuckles> ตั้งแต่ตีสี่เลย กลับมา กลับมาสี่โมงเช้า กลับมาสี่โมงเช้า เมื่อเช้านี่ ไปทำงานกลับมาสี่โมงเช้า ขอบคุณมากๆเด้อ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคน ขอบคุณคุณโกศล ขอบคุณมากๆ ที่แวะมาทักมาทายมาให้กำลังใจก็ขอ ขอกราบขอบคุณมากๆ ก็แวะมาทักมาทายกำลังใจกันเนาะ ขอบคุณ อ่า ทุกๆกำลังใจนั่นแหละ แวะมาให้กำลังใจกัน อ่า วันนี้ก็ไปบ้านคุณยาย เจ อาร์ ก็ โอ้โห เท่านั้น อ่า ฝนตกด้วยอะไรด้วย อืม ฟ้าก็ร้อง อึมมัมอึมมัม ฝนตกอย่างแรงเลย ไปบ้านน้องอ้ำก็ได้หน่อยเดียว ไปบอกบอกน้องอ้ำ โอ้ ฝนตกแรงเด้อน้องอ้ำเด้อ ฝนตกอย่างแรงเลย ไปบ้านน้องอ้ำ แล้วก็เน็ตก็หมุน หมุน หมุน หมุนอยู่นี่ เวลาเราเจอฝนเจออะไรน่ะ อ่า อ่า พายุเนาะ พายุก็เข้าด้วย ลมดังแรงแรงบ้านผมอะนี่ ขอบคุณมากๆเด้อ ขอบคุณคุณโกศล ขอบคุณมากๆ ขอบคุณคุณยายวาด ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณแม่น้องมากๆเด้อ ขอบคุณแม่น้อง ขอบคุณคุณโกศลมากๆเด้อ ก็ฝากทั้งใจบ้านน่ะ อ่า คุณยายวาดเด้อ คุณยายวาดแกก็ทำคลิปซีเนียร์เนาะ อ่า ประมาณสองทุ่มกว่าๆนี่แหละ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วย อ่า บ้านคุณยายก็สองทุ่ม บ้านคุณยายวาดก็สองทุ่มกว่าๆเนาะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยเนาะ อ่า แม่น้องเรก็อาบน้ำก่อนเด้อ ไม่เป็นไรจ้า แม่น้องเรหมาแมวขอบคุณมากๆเด้อที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณสิบล้านดวงตา สิบล้านไลค์เลิฟๆนี่ก็ขอบคุณมากๆ ไปเห็นบ้านลุงโดมแล้ว โอ้ ลุงโดม เอฟ ซี ก็ยังหลายเลยลุงโดมน่ะ เอฟ ซี เต็มเลย เข้าไปเมื่อกี้เนี่ยโหอย่างมากเลย เต้นซ้ายเต้นขวาเลยลุงโดม <chuckles> อ่า ลุงโดมก็ยังมาก ลมบนด้วย ลมบนก็ไปช่วยลุงโดมด้วยเมื่อกี้เนี่ย ไปบ้านลุงโดมมาเต้นซ้ายเต้นขวาเลย ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณคุณบ้านคุณสวนสิงห์ ขอบคุณอภิมิตร แล้วก็ขอบคุณคุณสะเดาตะฉุย ขอบคุณน้องลูกนอน ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆที่แวะมาทักทาย ขอบคุณน้องกุ้งสด ขอบคุณมากๆ อ่า น้องกุ้งสดก็ไปจอดให้บ้านพารวย ก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณที่พี่น้องทุกคน อ่า ก็แวะไปทักทายก็น้องกุ้งสดก็ไปจอดให้บ้านพารวยด้วย ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณแม่น้อง ขอบคุณคุณยายวาด ขอบคุณน้องกุ้งสด อ่า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณพี่มิตรด้วยเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณวิภา ขอบคุณหมาแมว ขอบคุณคุณยาย เจ อาร์ หนึ่ง ขอบคุณมากๆ อืม ขอบคุณพี่มิตรตลอนทัวร์นี่ ขอบคุณทีมงานน้องกุ้ง ขอบคุณคุณสะเดาตาฉุยเนาะ ขอบคุณสิงห์สั่งป่าบ้านพี่เออ อ่า คุณสวนสิงห์ ขอบคุณแม่น้องเร ขอบคุณคุณยายวาด อ่าขอบคุณคุณโกศลขอบคุณมากๆเข้ามาทักมาทายกำลังใจผมได้เนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อ่าเราต้องขึ้นไร่ไม่ขึ้นไร่ไม่ได้หรอก อ่าชั่วโมงหลังบ้านเดี๋ยวจะจะเงียบเลยนะพี่น้องเราต้องขึ้นไร่เอาไว้ อ่าเราก็ผมก็ไม่ค่อยมีคลิปเด่นคลิปดังด้วยเนาะอ่าถ้ามีคลิปเด่นๆคลิปดังๆก็โอ้โฮ เขาทำมาคลิปหนึ่งเขาอ่าเขาก็เขาก็บอกว่าคลิปหนึ่งน่ะเขาได้สอง เป็นล้านบางคนก็ได้สี่แสนห้าแสนเลยคลิปคลิปหนึ่งนะ คลิปหนึ่งน่ะเขาทำได้อ่า รู้สึกว่าวันนั้นใครเนาะบอกว่าได้ห้าแสน อ่าบ้านยังไม่ผ่านนะบ้านยังไม่ผ่านเลยโอ้ถ้าคลิปห้าแสนเนี่ยถือว่าดีเลยนะเอ๊ะแต่บ้านอ่าบ้านพ่อนั่นหายไปเนาะ พ่อสาธรน่ะ พ่อสาธรแล้วก็ น้องหวายอะไรนั่นน่ะ ผมเคยเข้าไปดู แกขึ้นไลฟ์สดยอดวิวแก แสนกว่าเลย แกแกขึ้นได้ไปนานแกหายไปเลยไม่รู้แกไปอยู่ไหน ไม่เห็นเลยพ่อสาธรน่ะ ถือว่าคลิปแกเอาไม่ได้ไม่ใช่คลิปหรอกแกขึ้นไลฟ์สดถือว่าปังมากเลยนะ บ้านพ่อสาธรน่ะ หายแกเงียหายเงียบไปเลยพ่อสาธรน่ะก็ไก่ไก่แกน่ะไก่แกชื่ออ่า อะไรเนาะเดี๋ยว พ่อสาธรก็น้องน้องหวายน้องหวาย น้องหวายนะไม่ใช่คุณยายวาด <chuckles> ก็คุณยายวาดก็ถือว่าพี่น้องก็มาให้กำลังใจหลายนะพอไปเมื่อกี้เนี่ย อ่าไปจะไปชมหลังบ้านให้ด้วย อ่ามีมีการไปชมหลังบ้านให้ยายยายวาดด้วยนะ อ่าไปชมหลังบ้านให้ด้วย ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณก้าวร้านดวงตาที่อยู่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณพี่ๆน้องๆ